สวัสดีครับพี่ตุ๊กนะครับหัวหน้าทีมขายที่ศูนย์นครหลวงสาขาธัญบุรีคลอง10ที่นี่นะครับวันนี้จะพามาชม MU-X ตัว Elegant กันนะครับตัว Elegant เนี่ยก็คือเป็น MU-X ตัวรองท็อปนั่นเองแต่ทีเนี้ยตัว Elegant นะครับทำไมเราถึงเลือกตัวนี้กันซึ่งมันเป็นแค่ตัวรองท็อปแต่มันจะมี character ของมันก็คือยังได้ความเป็นตัวท็อปอยู่ได้อุปกรณ์ออปชันอะไรต่างๆครบทั้งหมด แต่ระบบไม่ยุ่งยากและก็ไม่เยอะเกินไปเดี๋ยวนี้เราจะพาไปดูทั้งออปชันภายนอกภายในของรถรุ่นนี้กันนะครับรวมถึงราคารถของรถรุ่นนี้ด้วยครับสำหรับ MU-X ในรุ่นของ Elegant นะครับ จะมีทั้ง 2 เครื่องยนต์นะครับก็คือเป็นเครื่องยนต์ 1.9 และก็เครื่องยนต์ 3.0 นะครับเครื่องยนต์ 1.9 เนี่ยราคาอยู่ที่ 1,419,000 บาท และก็ถ้าเป็นเครื่อง 3.0 นะครับจะแพงกว่ากัน 45,000 บาท ราคาอยู่ที่ 1,464,000 บาทครับแล้วก็สำหรับการเลือกใช้นะครับถ้าเป็นเครื่องยนต์ 1.9 เนี่ยก็จะแนะนำเป็นการใช้งานในเมืองจะเป็นส่วนใหญ่ ส่วนถ้าเป็นเครื่องยนต์ 3.0 สำหรับคนนะครับที่ชอบออกต่างจังหวัดวิ่งระยะทางยาวๆนะครับไกลๆก็แนะนำเป็นเครื่อง 3.0 ได้เราจะได้ใช้งานเครื่องยนต์ได้เต็มที่แต่ถ้าเน้นประหยัดน้ำมันก็ 1.9 ครับ สำหรับสีของรถรุ่นนี้นะครับมีด้วยกันทั้งหมด 6 สีนะครับก็คือจะเป็นสีขาวมุกเหมือนอย่างคันนี้ครับแล้วก็จะเป็นสีแดงสีดำสีเทาใหม่นะครับเทาไอเกอร์นะครับแล้วก็จะเป็นสีเทาดำแล้วก็สีบรอนซ์เงินมีด้วยกัน 6 สี สีขาวมุกเนี่ยจะแพงขึ้นมา 12,000 บาทครับ สำหรับดีไซน์ของตัว MU-X Elegant นะครับก็จะเหมือนกับตัวท็อปที่เป็นตัว Ultimate เนี่ยทั้งหมดเลยแตกต่างกันที่ขนาดของตัวล้อแล้วก็ลายล้อแม็กอย่างเดียวออปชันทางด้านหน้านะครับเป็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่แล้วมีไฟตัดหมอกมาให้ มีไฟหน้าเป็นดีไซน์ใหม่ 2025 พร้อมกับตัว Daylight ที่เป็น Built-in อยู่ในโคมก็มีมาให้ครบทั้งหมดครับรวมถึงเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งรอบคันด้วยสำหรับในรุ่นของตัว Elegant และก็ในเรื่องของตัวขนาดของตัวล้อแม็กนะครับ Elegant เนี่ยจะให้มาเป็นขนาด 18 นิ้วครับเป็นยาง Bridgestone แต่ถ้าเป็นตัว Ultimate จะเป็น 20 นิ้วนะครับภายนอกเนี่ยคือแตกต่างกันแค่นี้เลย กระจกมองข้างก็จะมีตัวไฟเลี้ยวที่เป็น LED ให้มาด้วยนะครับ ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตามีให้ด้วยครับทำงานพร้อมกับเซ็นเซอร์อย่างที่บอก สำหรับทางด้านท้ายนะครับไฟท้ายก็เป็นแบบ LED เช่นเดียวกัน มีราวหลังคาด้านบนเนี่ยมาให้เรียบร้อยเสาอากาศก็เป็นแบบ shark fin เป็นแบบครีบปลาฉลามด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์อีกเช่นเดียวกันรวมถึงนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเหมือนกับตัวท็อปเลยก็คือมีฝาท้ายไฟฟ้าด้วย แล้วก็มีระบบ step sensor ด้วยก็คือสามารถทำท่าทางเดินเข้าเดินออกประตูท้ายก็จะเปิดขึ้นมา เรามาดูกันในเรื่องของออปชันภายในนะครับ สำหรับออปชันภายใน ให้ดูเป็นคร่าวๆก่อนนะครับ สำหรับออปชันภายในนะครับ อย่างที่เราเห็นเลยก็คือจะเหมือนกับตัวท็อปเนี่ย ทุกอย่างเลย ทั้งในเรื่องของตัวสีเบาะการตกแต่งออปชันอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกับตัวท็อปทั้งหมดเบาะหนังเป็น Coolmax ด้วย มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ระบบช่วยเหลือต่างๆเนี่ยมีมาให้ด้วย เหมือนกับตัวท็อปทั้งหมดเลย แต่สิ่งที่มันแตกต่างกันออกไปก็คือ ตัว MU-X Elegant นะครับ ก็คือจะไม่มีระบบ ADAS ระบบ ADAS ก็คือเป็นระบบความปลอดภัยชั้นสูง เช่น ระบบ ป้องกันก่อนการชน ถ้ารถมันจะชนมันจะเบรกให้อัตโนมัติ ก่อนชนก็จะมีการเตือนให้ด้วยนะครับ ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน ต่างๆอย่างนี้ จะไม่ได้มีในรถตัว Elegant แต่ถ้าเราบอกว่าระบบพวกนี้มันยุ่งยาก มันดูซับซ้อนเกินไปก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เลย Elegant แล้วก็ตัว Elegant ที่มันจะแตกต่างจากรุ่น Ultimate นะครับ ที่มันเป็นส่วนสำคัญเลยก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวพวงมาลัย ถ้าเป็นตัว Elegant เนี่ยจะเป็นพวงมาลัย power แบบปกติอยู่ แต่ถ้าเป็นตัว Ultimate แล้วเขาจะเป็นตัวพวงมาลัยไฟฟ้ามาให้ ถ้าเราชอบความแน่นๆหนึบๆก็แนะนำเป็นพวงมาลัย power แต่ถ้าสมมุติเราต้องการสบายครับง่ายๆ เราก็เลือกเป็นตัว Ultimate ที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าได้เช่นเดียวกันนะครับ เรามาดูในเรื่องของตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ก็เหมือนกับตัวท็อปครับ เป็นหน้าจอ MID 7 นิ้ว หน้าจอกลางจะมาพร้อมกับตัวกล้องมองถอยนะครับ เป็นหน้าจอขนาด 9 นิ้วครับ รองรับ Apple CarPlay และก็ Android Auto เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันครับ 6 สปีด มีระบบช่วยเหลือต่างๆ ให้ครบถ้วนหมดเลย เบรกมือเป็นเบรกมือแบบไฟฟ้าด้วย ทางด้านข้าง การตกแต่งก็จะเป็นโทนเดียวกับตัว Top Ultimate ทั้งหมด สามารถ พับไฟฟ้าได้ด้วยนอกจากปรับไฟฟ้าแล้ว แล้วก็เบาะหนังนะครับ อย่างที่บอกเป็น Coolmax แต่ในเรื่องของตัวเบาะเนี่ยจะเป็นปรับไฟฟ้าได้ข้างเดียวนะครับ ก็คือทางด้านคนนั่ง ส่วนทางด้านคนขับนะครับ ส่วนทางด้านคนนั่งเนี่ยจะเป็นปรับแบบเป็นนวดปกติ ด้านหลังเหมือนกับตัวท็อปเช่นเดียวกันทั้งหมดครับ สามารถพับเบาะอะไรต่างๆ เป็นแบบเรียบทั้งหมดก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็จะคือเป็นคอนเซ็ปต์คร่าวๆของตัว MU-X ในเรื่องของตัว Elegant นะครับ ก็คือสำหรับลูกค้าที่ชอบความเป็นตัวท็อปอยู่ แต่ไม่ได้ชอบระบบที่มันเยอะหรือว่าวุ่นวายมากเกินไปก็แนะนำเป็นรุ่น Elegant เลยสำหรับแคมเปญนะครับ ตอนนี้จะมีดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 1.39%แล้วก็สำหรับลูกค้าเก่า Isuzu นะครับ หรือสุขยกตระกูลมีญาติพี่น้องที่ใช้รถยนต์ Isuzu นะครับ จะมีส่วนลดให้ 20,000 บาทครับ อันนี้ก็จะเป็นบอกเป็นคอนเซ็ปต์คร่าวๆของในรุ่นของ Elegant นะครับ ว่ามันเหมือนกับตัวท็อปเลย แต่ระบบไม่ได้ยุ่งยากและก็ซับซ้อนเกินไปครับ สวัสดีครับ